สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Zim Zim DIY สำหรับวันนี้ผมจะมาพูดถึง Capacitor Capacitor นับเป็นอุปกรณ์สำคัญตัวหนึ่งที่อยู่ในวงจรอิเล็กทรอนิกส์ทั่วไป ซึ่งจะเป็นอุปกรณ์ที่มักจะเสียเป็นเบอร์ต้นๆอยู่แล้วใช่ไหมครับ และช่างหลายๆท่านนะก็คงจะคุ้นเคยกับการถอดเปลี่ยนกันเป็นประจำอยู่แล้ว ส่วนอาการที่เสียของมันส่วนใหญ่ที่เรามักจะเจอ ก็จะมีอยู่ด้วยกันหลากหลายอาการครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างอาการเสียของมันไว้เบื้องต้น โดยข้อมูลที่ผมนำมาแบ่งปัน ก็คือเป็นอาการที่ผมมักจะเจอกันเป็นประจำ และส่วนหนึ่งผมก็ได้มีโอกาสโพสต์สอบถามเพื่อนๆในแถบชุมชน ที่เป็น FC ที่อยู่ในช่องของเราครับ โดยผมขอเรียงลำดับดังนี้ละกันนะครับ อาการที่ 1 หลายๆท่านมักจะเรียกว่า C ยืดค่า แล้ว C ยืดค่าคืออะไร C ยืดค่าก็คือ C ที่มีค่าการเก็บประจุที่เพิ่มสูงขึ้น สูงขึ้นมากผิดปกติครับ อย่างเช่น ผมมี C ตัวหนึ่ง มีค่า nameplate เขียนอยู่ที่ 2,200 ไมโครฟารัด และเมื่อวัดค่าจริง ก็กลับวัดค่าได้อยู่ที่ 2,494 ไมโครฟารัด ซึ่งมีค่าผิดเพี้ยนเพิ่มขึ้นกว่า 13% ครับ โดยปกติแล้ว C ที่ยืดค่าบางครั้ง มันก็ไม่ได้ส่งผลเสียอะไรให้กับวงจรมากนัก ถ้าหากตัวมันนะไม่เกิดการรั่วไหล หรืออาการ Cleak เกิดขึ้นครับ เดี๋ยวผมจะมาแกะดู C ที่มันยืดค่ากันนะครับ ว่าข้างในมันเป็นยังไง แต่ก่อนอื่นผมจะพาเพื่อนๆมาดู C ตัวที่มันใช้งานได้กันก่อนครับ เนี่ยพอแกะออกมาเพื่อนๆก็จะเจอกับน้ำยาที่มันค้างอยู่ในกระป๋อง และตัวไส้ในเองก็มีน้ำยาเคลือบเยิ้มอยู่เช่นกันครับ ผมขออนุญาตถอดขั้วของมันออกมาซะก่อนนะครับ เดี๋ยวจะคลายแผ่นที่มันม้วนๆตรงนี้ออกมาให้เพื่อนๆได้ดู พอคลายออกมาเนี่ยรูปโฉมมันก็ยังดูดี เขาก็จะวางแผ่นโลหะสลับกับฉนวนแบบนี้ แล้วก็อาบเคลือบน้ำยาเพื่อรักษาการเก็บประจุ นี่ก็คือ C ที่มันใช้งานได้ปกติครับ ส่วนนี่นะก็คือ C ตัวที่มันยืดค่าเมื่อสักครู่ สังเกตว่าพอผมถอดออกมาไส้ในมันก็จะมีสีเข้มขึ้นนะครับ แล้วภายในตัวกระป๋องเอง น้ำยาก็จะไม่มีค้างให้เราเห็น ถ้ามาดูที่ฉนวน ผมรู้สึกได้ว่ามีการแข็งกรอบเพิ่มมากขึ้นครับ ผมก็เคยได้ยินข้อมูลมาว่าน้ำยาที่มันหายไปตรงนี้ มันจะเพิ่มความเข้มข้นมากขึ้น ความเข้มข้นตรงนี้มันก็จะไปเพิ่มค่าการเก็บประจุของตัวเก็บประจุให้มากขึ้นชั่วคราว แต่ข้อมูลนี้ผมก็ไม่ทราบแน่ชัดนะครับ ว่ามันจะจริงเท็จประการใด ยังไงเพื่อนๆท่านใดที่ทราบช่วยคอมเมนต์มาด้วยละกันครับ ทีนี้ผมจะพามาดูอาการที่ 2 กันบ้างครับ หลังจากที่เราใช้งาน C ในวงจรของเรามาเป็นระยะเวลายาวนานหลายปี น้ำยาข้างในของมันนะก็จะเริ่มแห้งไปบ้างครับ ส่วนหนึ่งที่เป็นตัวเร่งเร้าอย่างที่ผมบอกไปนั่นแหละครับ มันก็คือมาจากความร้อนจากตัวอุปกรณ์ตัวอื่นๆ ที่อยู่ติดกับมัน ที่อยู่ใกล้ๆมันนะฮะ อย่างพวกบริดไดโอด หรือพวกตัวต้านทาน น้ำยาพวกนี้พอมันแห้งก็อาจจะส่งผลให้ C เอง มีค่าการเก็บประจุที่น้อยลง เขาก็จะเรียกว่า C มันหดค่า หรือเรียกว่า C แห้งก็ได้เช่นกันครับ อย่างเช่นนะครับ C ตัวนี้ nameplate เขียนบอกไว้ 1,000 ไมโครฟารัด แต่ถ้าเราวัดค่าจริงๆ เรากลับวัดค่าได้เพียง 166 ไมโครฟารัด ค่าเพี้ยนไปกว่า 83% และก็มีค่า ESR สูงถึง 4 โอห์มครับ หลายๆเคส C ที่เราพบเจอก็มีอาการบวมเป่ง และมิหนำซ้ำมันพร้อมที่จะระเบิดได้ทุกเมื่อเลยครับ เดี๋ยวเราจะมาแกะดูข้างในว่ามันแห้งจริงๆหรือเปล่า เนี่ยไส้ในสีเข้มขึ้นแล้วก็แห้งกริบเลยครับ ฉนวนนะรู้สึกว่ามันจะกรอบแห้ง แกะออกมานี่ติดเลยครับ แกะออกมาเนี่ยค่อนข้างลำบาก ก็คือถ้าเป็นนักมวยนี่พูดง่ายๆก็คือมันหมดสภาพยกธงขาวไม่สามารถชกต่อได้นั่นเองครับ ต่อไปอาการที่ 3 อาการก็คือ C วัดค่าไม่ได้ C วัดค่าไม่ขึ้น ตัวนี้ก็หนักเลยครับ ถ้าสังเกตด้วยสายตาตรงส่วนหัวของ C มันก็อาจจะมีอาการแตกทะลุ หรือมีอาการของ C ระเบิดร่วมด้วยได้ และอาการที่ 4 เป็นอาการที่ช่างหลายๆท่านบอกว่าน่าปวดหัวที่สุด นั่นก็คือ C รั่วนั่นเอง อาการ C leak หรือ C รั่ว ส่วนใหญ่ก็จะเจอกับ C ที่มันแห้ง แต่บางเคสมันก็ไม่ได้บ่งบอกอาการอย่างชัดเจน สังเกตตรงหัวมันก็ไม่ได้ปูดบวม ลักษณะภายนอกก็ดูดีมีเสน่ห์ วัดค่าการเก็บประจุได้ปกติ ไม่ได้มีการเพิ่มค่าหรือลดค่า ไม่ได้มีปัญหาแต่อย่างใดครับ แต่ตัวมันมีค่าความต้านทานแฝงอยู่ในตัวเก็บประจุในลักษณะขนานแบบนี้ครับ ก็เลยส่งผลให้ตัวมัน 1. มีไฟรั่วเข้าไปในวงจรได้ 2. เกิดความร้อนสะสม วงจรอาจจะทำงานผิดปกติครับ ถ้าเป็นแบบนี้นะมัลติมิเตอร์ทั่วไปที่เราใช้วัดค่าการเก็บประจุเพียงอย่างเดียวเนี่ยก็อาจจะหลงทางได้เหมือนกันนะครับ แต่ก็จะมีวิธีสังเกตง่ายๆนะก็คือ C ที่มันรั่วเยอะๆมักจะยืดค่าหรือไม่งั้นก็ใช้ระยะเวลาในการวัดนานกว่าปกติ เพราะว่าตัวมันนะมีกระแสที่รั่วไหลมัลติมิเตอร์ก็เลยจับค่าไม่นิ่งนั่นเองครับ แต่ก็จะมีวิธีการวัด C ที่รั่วพวกนี้อยู่นะครับเดี๋ยวยังไงผมจะทำเป็นคลิปถัดๆไปให้เพื่อนๆได้ดูเพราะว่าถ้ายัดใส่คลิปนี้นะเดี๋ยวมันจะยาวครับ อาการต่อไปอาการที่ 5 C มีค่า ESR สูง หรือว่า C มีค่าความต้านทานแฝงภายในตัวมันสูง แล้วค่า ESR สูงมันไม่ดียังไงครับ ปกติ C ตัวที่มันดีๆค่า ESR มันจะต่ำแต่ถ้า C ตัวที่มีปัญหานะอย่างเช่น C ที่หัวปูดบวมแบบนี้ค่า ESR ก็จะสูงมากครับ เมื่อมันเจอกับพวกงานความถี่กระแสไฟที่ไม่เรียบกระแสไฟที่ Ripple C พวกนี้ก็จะเกิดความร้อนสะสมบางวงจรนะแรงดันไฟฟ้าออกมาไม่เรียบบางวงจรแรงดันไฟฟ้าในวงจรตกบางวงจรความถี่เพี้ยนครับแล้วเราจะทราบได้อย่างไรว่าค่า ESR มันสูงหรือต่ำเขาก็จะมีเครื่องมือที่สามารถวัดค่า ESR ได้อย่างเช่นเครื่องมือวัด LCR ราคาประหยัดของผมตัวนี้หรือว่าจะเป็นมิเตอร์ที่เขาวัดค่า ESR โดยตรงเพื่อนๆก็จะเห็นว่า C ที่สภาพดูดีเหล่านี้ก็อาจจะมีค่า ESR ที่สูงมากก็เป็นไปได้ครับส่วนค่าความต้านทานเท่าไหร่ถึงจะปลอดภัยต่อวงจรเพื่อนๆก็สามารถตรวจสอบได้จากตารางที่แสดงขึ้นที่หน้าจอตรงนี้ได้เลยครับมันก็จะมีเปรียบเทียบระหว่างแรงดันที่มันทนได้และค่าการเก็บประจุ ค่าที่เราวัดก็อย่าให้มันเกินนะครับถ้าค่ามันเกินก็ให้ถอดโยนทิ้งเปลี่ยนตัวใหม่ได้เลย ก็สรุปได้ว่า C ที่ยืดค่าเพื่อนๆก็ไม่ควรใช้เพราะว่าเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันรั่วหรือเปล่าส่วน C แห้งนะเพื่อนๆก็ไม่ควรใช้เพราะค่าการเก็บประจุของมันจะลดลงไปมากและตัวมันไม่นานก็อาจจะระเบิดขึ้นได้ครับส่วน C ที่เราไม่มั่นใจในประสิทธิภาพของมันเราก็ควรที่จะมีเครื่องมือที่ดีตรวจสอบการทำงานของมันครับ และ C ที่มีค่าผิดเพี้ยนเกินบวกลบ 10% หนังสือหลายๆเล่มก็แนะนำให้เปลี่ยนตัวใหม่จะดีที่สุด และก็ยังมี C อีกหลากหลายอาการที่ผมยังไม่ได้พูดถึง ยังไงยังไงผมขออธิบายไว้เท่านี้ก่อน ถ้าเนื้อหาตรงไหนมีความผิดพลาดผิดเพี้ยนเกิดขึ้น เพื่อนๆก็สามารถช่วยกันคอมเมนต์เข้ามาตอบได้เลยนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่ตามรับชมครับ